ชัยชนะ
ฟ้าสีทอง
สูงลงซาๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ ฟ้าสีทอง อ่องลองเลยน้อง
ขยับเลยพี่น้อง ขยับเลยครับ ขยับเลย เชิญ
ขึ้นสูงๆ ลงซาๆ ทำเวลาได้หลายๆ ขอทีมงานฟ้าสีทอง จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย ไปทางเขาหลอด ตึง ตึงแล้ว
ฟ้าสีทองตึง ตึงแล้วครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ผ่านรับประทาน
ผ่านแล้วผ่านเลยเลยครับผม ควันครับ
นะ รูปร่างแบบนี้ เอาไปซะ รอเวลาจริงเลยนะครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
บ่สมคิดมัก 10 คะแนน
ฟ้าสีทอง 120 คะแนนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ